เอฟมันดิเอฟกิตเรงท่า FC กิตเรงท่าสไรสไร
อ๋อ
โอ้ไม่ใช่ เขาถามว่าผู้หญิง วันนั้นหนูเล่นคำว่าผักโปรเนาะแล้วก็ผู้ชายโปรนะ
อะไรนะผักโปร
ผักโปรเล่นแล้วเล่นแล้วนะ
ปลา
เอออัดแล้ว ทีนี้ BFC เขาให้ถามว่า แล้วผู้หญิงเขาพูดว่ายังไง
ไตร ไตร
ฮะ
ไตร ไตร ผู้หญิงแปลว่าไตรภาษาเขมร
แล้วปลาล่ะ
ไตร ไตรลังไตรคนละคำนะคะ ค่ะ ไตรปลาไตร ผู้หญิง
มันคล้ายกันเนาะสเรยเนาะ
จ้า
สเรยผู้หญิง
ค่ะ
ยายต้องสเตรทชัดๆเอาอ้าปากใหญ่ๆ
ไตร เนื้อ ถ้าไตรแปลว่าผู้หญิง
เออ ปลา
ไตรแปลว่าปลา
เออ
นี่ไฮใหญ่
นี่เฮ้ย
จ้า
ยายลืมโมเมนเต้หน่อยเนอะแต่ก่อนไม่ใช่ยายคนนี้เพราะว่ายายยังกลัวกล้อง
จ้า จ้า กลัวกลองเพราะว่าผัวเพิ่งตาย
<laughs>
กลัวเขาว่าใหญ่เลน
ตอนนี้ผัวตายแล้ว
ตายนานแล้วก็เลยระให้ได้
ทำใจได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ต้องมาเอายายเป็นเมียนะ
จ้าไม่ต้อง
ยายจะ
แค่กดไลค์กดแชร์ให้ยาก็โอเคแล้ว
อุ้ยรู้จักกดไลค์กดแชร์พองเจ้าลายใจลิ้น
จ้า
ติดมามัดติดมามัด ติดมามัด
เฮ้ย
อีกหนึ่งคำไม่ใช่ว่าอีกตีนมามัดหนูตีนมามัดก็คือ อีกหนึ่งคำใช่ไหม
จ้า
ใช่ไหม
เออ
กินข้าวอีกหนึ่งคำ
จ้ามามัน
ฉลวกเงือบเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
เปิดหน้าก่อน
จะเปรียวปลาหมึกพอง
ก็ยายเคลียนตาย
ใครในมันเฮียนเต้ไม่กล้ากินปลาหมึกต้องเป็นทางนี้ อ้าวถืออันนี้ก่อน
อันนี้คือช้าง
ติดอันนี้คือช้างเมื่อกี้มันมีคำว่าผู้หญิงใช่ไหม
ไหนล่ะ เออ
ผู้หญิง
ผู้หญิง แปลว่าไตร
เออ
ปลาแปลว่าไตร
แล้ว
ตันไร แปลว่าช้าง
นั่นแหละ
จ้า
FC จะได้เข้าใจเขาบอกว่าเปิดมาเจอวันนี้ได้แล้วภาษาเขมรหนึ่งคำกีทาเปิดมาเจอวันนี้เจอแล้วได้ภาษาเขมรแล้วหนึ่งคำได้เรียนรู้
จ้า FC เข้าใจ จ้า จ้า จ้า
อันนี้ก็มี F อันนี้ตอบ FC นะให้ยายแทะตอบ
จ้า
FC ว่าผู้หญิงเขาพูดว่ายังไงอันนี้ก็เลยมาตอบ FC
จ้า
แล้วก็ขั้นกลางยายเพราะว่ายายอาจจะติดคอตายด้วยปลาหมึกนะ
จ้า
เมื่อกี้เกือบแล้วเนาะ
จ้า
เลยพาไปโรงพยาบาล
จ้า
แต่
แต่
ไม่ต้องมาเอายายเป็นผัวนะโอ้ไม่ต้องมาเป็นผัวยาย
จ้า ยา ไม่ต้องมาเป็นผัวยายนะ
จ้ะพวกยายๆขออยู่อย่างนี้
ยาย ดูสภาพยายนะ